Diana and Roma.
ร้านฉันเปิดแล้ว ว้าว เฮ้ยเร่เข้ามาเร่เข้ามามาซื้อของที่ร้านอ่า ร้านใหม่เหรอ มาเร็วมาเร็ว หวัดดี ไงมีอะไรขายมั่งเรามีขนมปัง ว้าว โอ้ ฉันไม่ชอบขนมปัง โอ้ ฉันอยากได้ร้านอื่น อือฮึโอเคโอเค สุดยอด โอ้ มาเลยมาเลย โอ้พระเจ้า ว้าว อืม สุดยอด ว้าว บาย ร้านใหม่ของฉัน ซื้อเลยซื้อเลยเร่เข้ามาเร่เข้ามามาซื้อ ฮะผลไม้ ว้าว อยากซื้อสตรอเบอรี่ไหม ไม่ หรือส้มล่ะ ไม่ โดนัทเหรอ ไม่ อันนี้ ฉันไม่อยากกิน ฉันอยากได้ของเล่น อ๋อไม่ ของเล่นเหรอ โทษที ของเล่น โอเค ขอของเล่นเยอะๆอ่ะฮะชิ้นใหญ่ๆเลย โอเค เฮ้ย เฮ้ย ของเล่นใหม่ เย้ บายบาย บาย ร้านของเล่นเหรอ ว้าว หวัดดีเธอชอบของเล่นไหม ชอบ อยากได้อะไรไหม ฉันไม่ชอบของเล่นพวกนี้ ไม่ชอบงั้นเหรอ อือฮึฉันชอบของเล่น พี เจ Masks เท่านั้น อ้าวไม่ โทษที โอเค หวัดดี ของเล่น พี เจ Masks
Yeah.
ร้านของเล่นสุดยอดของฉัน อ้าวโรมา ร้าน พี เจ Masks โอ้ไดอาน่า ฉันรักของเล่น พี เจ Masks อยากได้อะไร อยากได้ของเล่นทั้งหมดเลย ของเล่นทั้งหมดให้ฉัน บายบาย จ่ายเงินมา เงินเหรอ ฉันไม่มีเงิน ว้า โรมา